ห้ามใช้สารทาหน้ายางถ้าไม่อยากสูญเสียรายได้ สวนยางส่วนใหญ่นำเอาสารมาทาหน้ายาง มีวัตถุประสงค์เพื่ออันแรกคือ เพื่อแก้ปัญหา ยางต้นยางเปลือกแห้ง หรือเรียกว่ายางตายนึ่ง อันที่สองเพื่อเพิ่มผลผลิตน้ำยาง อันที่สามกันโรคยางค่ะ โรคที่เกิดจากหน้ายาง ก็คือพวกโรคเส้นดำหรือโรคเปลือกเน่า สำหรับอันแรกก็คือ การทาหน้ายางเพื่อป้องกัน โรคเปลือกแห้ง เพราะว่าต้นยางเปลือกแห้ง กรีดแล้วไม่มีน้ำยางทำอย่างไร ก็เลยซื้อสารมาทาหน้ายาง ครูพิสมัยสวนยาง expert จะมาสอน จะนำความรู้ที่ทำงานวิจัยมา 35 ปี เพื่อที่มาสอนชาวสวนยางให้จับเงินล้าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็ขอเสียงชาวสวนยางหน่อยค่ะ ช่วยกดหนึ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูพิสมัย สำหรับการใช้สาร เพื่อมาทาหน้ายาง เพราะว่าต้นยางไม่มีน้ำยาง เกิดจากเปลือกแห้ง อันนี้จะใช้ได้ผลก็ต่อเมื่อ เป็นเปลือกแห้งแบบชั่วคราวค่ะ ถ้าเป็นแบบถาวร ถ้าอาการเปลือกแห้งแบบถาวรไม่สามารถที่จะใช้สารอะไรก็ตามมาทาหน้ายางได้ค่ะ เพราะไม่ได้กลับฟื้นคืนกลับมา คือเป็นแล้วเป็นเลย แต่ถ้าเป็นแบบชั่วคราว เราอาจจะใช้สารมาทาหน้ายาง และเราก็เห็นว่าพอทาแล้วทำให้ต้นยางพลิกฟื้นมาได้ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องไปทาค่ะ แค่ใส่ปุ๋ยบำรุงต้นยาง แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ สักพักหนึ่งแล้วเราก็กลับมากรีดได้ อันที่สองคือเพื่อเพิ่มผลผลิต เห็นชาวสวนยางของเราเนี่ย ส่วนมากเราจะไปกรีดที กรีดหลายวันติดต่อกัน และต้นยางสร้างน้ำยางไม่ทัน รวมทั้งไม่ได้ใส่ปุ๋ยบำรุง พอผลผลิตต่ำ ก็เลยหาสารที่เขาบอกว่าทาแล้วทำให้ผลผลิตน้ำยางเพิ่มขึ้น เอา มาใช้ พอใช้แล้วน้ำยางเพิ่มขึ้น ก็ดีใจ ว่าใช้สารตัวนี้ทาแล้วได้ผล แล้วอันที่สามก็คือ เป็นโรคหน้ายาง อันนี้ทาหน้ายางก็ให้ระวังด้วย คุณพิสมัย มีแนวทางแก้ไขค่ะ ก็คือ สารที่ทาหน้ายางที่เรามาใช้ทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขียนว่าปุ๋ยอินทรีย์ในรูปของปุ๋ยอินทรีย์ หรือว่าในรูปของสารเร่งน้ำยาง สาร ที่ทำให้น้ำยางเพิ่มขึ้น หรือว่าทำแก้ โรคตายนึ่งโรคเปลือกแห้ง อันนี้ที่จริงแล้ว เราต้องดูว่าเขามีการจดทะเบียนหรือเปล่า เขาต้องไปขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตร เพราะการขึ้นทะเบียนเนี่ยจะเป็นเขาจะต้องแสดงให้เห็นว่า สารของเขาเนี่ยเขาใช้อะไร ที่จะไม่เป็นอันตรายกับคน แล้วก็ต้นยาง ตัวนี้ค่ะต้องมีการจดทะเบียน แต่ที่เขาไม่มีการจดทะเบียนเนี่ยน่ากลัวนะคะ เพราะว่าการที่ ไปทาแล้วน้ำยางเพิ่มขึ้น อันนี้คือเกิดจากเขาใช้ สารเคมีเร่งน้ำยางค่ะ ซึ่งสารเคมีเร่งน้ำยางเนี่ยถ้าใช้ถูกต้องไม่มีปัญหาค่ะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าส่วนประกอบของในขวดนั้นน่ะ เขาใส่สารเคมีเร่งน้ำยางเท่าไหร่ และเขาบอกว่าให้ทาทุกเดือน ตัวนั้นแหละค่ะระวัง เพราะในการใช้สารเคมีเร่งน้ำยางจริงๆ เราใช้แค่ 2.5% แล้วก็ทาทุก2เดือน เราจะไม่ทาพร่ำเพรื่อนะคะ แล้วก็การกรีดเขาจะไม่กรีดถี่ เขาจะกรีดวันเว้นวัน หรือ1วันหยุด2วัน แต่ถ้าเราไปกรีดถี่แล้วไปทาสารเร่งน้ำยาง ตอนแรกเนี่ยน้ำยาง ออกมาเยอะ แต่พอสักพักหนึ่งใช้ไปสักพักหนึ่ง6เดือนหรือปีหนึ่ง หลังจากนั้นต้นยางโทรมค่ะ แล้วก็ทำให้ชาวสวนน้ำตาร่วง รายได้ลดลง ผลผลิตลดลง ต้นยางเกิดอาการเปลือกแห้งเรียกว่าตายนึ่ง ถึงแม้ว่าต้นยางที่ตายนึ่งแล้วจะสามารถกลับมากรีดได้น้ำยางเยอะ แต่พออีกสักพักหนึ่งน้ำยางก็ลดลงด้วย อยากจะฝากชาวสวนยางนะคะว่าในการเลือกใช้สารทาหน้ายางเนี่ยเราต้องศึกษาให้ดีค่ะ เราอย่าไปฟังว่า เขาบอกว่าเขาเล่าว่าไปใช้แล้วสวนเขาได้น้ำยางดีค่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ หลักการก็คือคุณจะต้องบำรุงสวนยาง ใส่ปุ๋ยให้ต้นยางสมบูรณ์ หลังจากนั้นการกรีดอย่าไปกรีดที เพราะเรารู้แล้วว่าการกรีดยางเนี่ยต้องใช้เวลาในการต้นยางค่ะก็จะต้องใช้เวลาในการสร้างน้ำยางชดเชย 48-72 ชั่วโมง ก็คือ 2-3 วันนะคะ ถึงจะกลับมาได้ที่เดิม เหมือนกับเราฟื้นฟูร่างกายของเรานะคะ หลังจากที่เราป่วย หรือว่าเราไปออกกำลังกายหนักๆ ต้นยางก็เหมือนกัน แต่การที่เราไปกรีดเข้าทีๆกรีด 2.1 3.1 หรือว่า ฝนตกมาหลายวันเลยกรีดตั้ง 4-5 วันติดต่อกันนะคะ เพราะว่าชดเชยที่ว่าฝนตกมาติดต่อกันเป็นอาทิตย์ ไม่ได้น้ำยางไม่มีรายได้ ก็เลยไปกรีดที เราต้องดูด้วยว่าต้นยางเป็นอย่างไร นิสัยเขาเป็นอย่างไร เขาต้องการเวลาในการสร้างน้ำยาง ถ้าเรากรีดถี่เราก็จะได้แต่น้ำ เนื้อยางก็ได้น้อย ผลผลิตก็ลดลง ไปทาสารทาหน้ายาง สารทาหน้ายางเราก็ไม่รู้ว่าอะไร เขาบอกแต่ว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์ไม่น่าจะมีปัญหา ไปทา แล้วปรากฏว่ายังไงคะ กลายเป็น แอบใส่สารเคมีเร่งน้ำยาง เรารู้ไหมคะ เราก็ไม่รู้กัน นี่ค่ะ การที่เราไม่รู้ เขาถึงได้บอกว่าการที่เราไม่รู้เนี่ย มันแพงมาก เราต้องจ่ายราคาแพง เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาเรียนรู้นะคะว่าสารแต่ละอย่างที่เราจะมาใช้ เราต้องรู้ว่ามันดียังไง นะคะ เพื่อที่จะไม่ได้เสียใจ แล้วก็รายได้ของ เราก็จะไม่ลดลงค่ะ กรีดไปถ้าอะไรก็แล้วแต่มาแป๊บเดียวคือน้ำยางเพิ่มขึ้นใช้แล้วน้ำยางเพิ่มขึ้นไปสักพักหนึ่งไปแค่6 เดือนหรือปีหนึ่งพอหลังจากนั้นน้ำยาง ลดลงแล้วก็บางทีก็ไม่ได้น้ำยางเลยนี่แหละค่ะการทำสวนยางเราจะต้องให้รายได้สูง อยู่ในระดับที่เราพอใจและก็ ให้รายได้ยั่งยืนด้วยไม่ใช่แค่ปีเดียวนะคะสวนยางเราสามารถกรีดได้ถึง30 ปีค่ะ ระวังการใช้สารทาหน้ายางหยุดเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ พวกสารที่ เขาเขียนบอกว่าป้องกันโรค ถ้าใช้แล้ว น้ำยางสูงขึ้น อันนี้แหละค่ะ ให้ระวังเลยว่าถ้าน้ำยางสูงขึ้นก็แสดงว่าใช้สารเคมีเร่งน้ำยางผสมเข้าไปในนั้น เพราะในสารทาหน้ายางเนี่ยปกติถ้าเป็นโรคเส้นดำ หรือว่าโรคเปลือกเน่านะเราจะใช้ สารเคมีทาที่เรียกว่าเมทาเล็กซิลนะคะเราจะมาทาเขาจะเป็นสีชมพูนะคะเรามาทาคือเราไปซื้อเฉพาะเมทาเล็กซิลสารที่ขึ้นทะเบียนแล้วแล้วก็จะไม่มีอะไรที่จะมาปลอมปนพวกนี้เราก็สามารถที่จะเอาซื้อมาแล้วก็มาทานะคะเมื่อหน้ายางเราโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนนะคะเริ่มเปลือกเน่าเพราะว่าการที่เรากรีดยางก็คือไปทำให้ต้นยางเป็นแผล และถ้าติดเชื้อรา มีเชื้อโรคต่างๆเข้ามาพวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้ออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ส่วนมากเชื้อราจะเป็นหลักก็จะทำให้ หน้ายางเน่านะคะเปลือกเน่าบางทีเป็นบุ๋มเลยอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า เป็นเส้นดำเป็นสีดำๆนะคะอันนี้เราใช้เมทาเล็กซิลนะคะสารเมทาเล็กซิลเนี่ยมาทาใช้พู่กันนะคะทาตรงหน้ายางแล้วก็ทาทุกสัปดาห์นะคะ 2-3 ครั้งติดต่อกันก็จะช่วยได้ค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการป้องกันนะคะ ส่วน อาการเปลือกแห้งเนี่ยให้ระวังค่ะว่าอาการเปลือกแห้งที่พอทาแล้วน้ำยางเพิ่มขึ้น อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับบำรุงต้นยางถ้าเราเจอต้นยางที่เริ่มน้ำยางลดลงอย่างน้ำยางเคยไหลเต็มหน้ายางเวลากรีดนะคะตามรอยกรีดหน้ายางก็คือรอยกรีดนะคะแล้วมัน มีน้ำยางผุดขึ้นมาเป็นจุดๆอันนี้แสดงว่าเริ่มเกิดอาการผิดปกติแล้วให้เราหยุดกรีดแล้วก็บำรุงใส่ปุ๋ยบำรุง พักเขาไว้สัก6 เดือนแล้วก็กลับมากรีดได้ค่ะต้นยางเราก็จะไม่ทรุดโทรม เหมือนกับคนที่ป่วยนะคะเขาก็ต้องเวลาพักผ่อน แล้วก็ ในสวนยางที่ไม่มีน้ำยางน้ำยางน้อยออกมาแล้วบางคนก็บ่นเนี่ยโดยเฉพาะปีนี้แล้งมาก กรีดยางมา2 เดือนแล้วน้ำยางยังน้อยอยู่เลยยังอยู่นิดเดียวไม่ไปถึงไหนอันนี้เขาก็เลย เริ่มมีคนที่มาแนะนำว่าให้ใช้สารทาหน้ายางสิอย่างพวกปุ๋ยอินทรีย์ออกมาในรูปของปุ๋ยอินทรีย์เอาไปทา ก็จะบอกไว้ว่าปุ๋ยต่างๆเนี่ย ต้นยางไม่สามารถดูดเข้าไปได้ค่ะ ต้นยางจะดูดรับปุ๋ยก็คือธาตุอาหารนะคะ ทางดินทางรากนะคะ แล้วก็ทางใบนะ ถ้าฉีดพ่นนะมีโอกาสเข้าไปได้ เพราะว่ามีปากใบที่จะให้ปุ๋ยเข้าไปได้ แต่ถ้าไปทาหน้ายางเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเป็นในลักษณะเป็นปุ๋ยที่ขนาดเล็ก บอกว่าขนาดเล็กเป็นปุ๋ยนาโน แล้วก็ปุ๋ยจะเข้าไปในหน้ายางได้ อันนี้เป็นไปไม่ได้ค่ะ สิ่งที่เขาแฝงมาก็คือเขาใส่ สารเคมีเร่งน้ำยางค่ะ อันนี้ให้ระวังนะคะ ถ้าไม่อยากเสียใจ ไม่อยากน้ำตาร่วง คิดถึงสวนยางแนวใหม่ คิดถึงครูพิศมัย สวัสดีค่ะ